ของเราในวันนี้นะครับคุณสดศรี สัตยธรรมนะครับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งฮะก่อนที่จะไปถึงอนาคตเนี่ยขอถามถึงอดีตนิดนึงฮะเพราะอดีตอดีตมันเยอะ อดีตเยอะรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย ในมุมมองของผมเนี่ยหลายคนมองว่ามันมันโหดมากกับนักการเมือง เรื่องยุบพรรคเนี่ย ยุบพรรคยุบกันมาไม่รู้กี่พรรคแล้วนะฮะแล้วก็กกตก็เป็นคนชงเรื่องให้ยุบพรรค
ครับ
นายทะเบียนก็ คนเดียวใช่ไหมก็โหวตให้ยุบพรรคได้เนี่ยมัน มันควรจะแก้ไขไหมฮะหรือคุณสดศรีมองว่าอันนี้มันเป็นยาที่แรงที่ดีสำหรับ
คือ ต้องบอกด้วยว่าคุณสดศรีเนี่ยเป็นกรรมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยในสสร
ใช่เลย เลยรู้ เลยรู้สึกว่าต้องถามว่าคุณสดศรีเขาก็ไปร่างรัฐธรรมนูญกับ กับคนอื่นอีกสามสิบสี่คนมาเหมือนกัน
ค่ะ
เวลามีการคุยกันเรื่องการยุบพรรคเขามีมุมมองไหมครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของประชาชนและเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยเราต้องระวังในการยุบเรื่องแบบนี้ก็ยกมาคุยกันไหมฮะ
คือ คือรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา สิบเจ็ด ฉบับนะคะ ก็ เกิดจากการ อาจจะเป็นเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น เช่นเดียวกันกับรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยก็เกิดจาก เหตุการณ์ในขณะนั้นว่า ฉันไม่ต้องการให้พรรคนี้เกิด
อืม
ไม่ต้องการให้คนนี้ ขึ้นมาอะไรในลักษณะนั้น
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือคุณคุณสดศรีก็ประเมินว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบมันมีความมุ่งหมายอย่างนี้อยู่
มองดูแล้วจะคล้ายว่าจะให้พรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
อยู่ได้ลำบากเหมือนกันนะก็เคยพูดหลังจากร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วว่า
อืม
โดยเป็นเสียงข้างน้อยและขอวิจารณ์ด้วยตรงๆว่า
ครับ
เป็นรัฐธรรมนูญที่วางยาแรงให้กับนักการเมือง
อ๋องั้นตอนนั้นตอนที่ร่างกันเนี่ยคุณสดศรีก็ไม่ไม่เห็นด้วยกับหลายมาตราที่ ที่เสียงข้างมากลากไปอะไรเนี่ยใช้ใช้วาทกรรมเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่ คือคืออาจจะมองดูแล้วว่า ถ้า ร่างรัฐธรรมนูญเราสร้างโดยมนุษย์
ครับ
แต่ถ้ามนุษย์เราเนี่ยมีความ เป็นกลางซะหน่อยนะฮะอย่าทำอะไรที่ในลักษณะที่อาจจะ เอ่อเอ็นเอียงไปหรือเป็นเพราะว่าความเกิดจากความอคติอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีนะคะแต่ถ้ามองดูแล้วเนี่ยเอ่อเอ่อเป็นรัฐธรรมนูญที่มองว่าทำเพื่ออะไรเนี่ยมันจะมันจะพิสูจน์ได้เลยว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดความวุ่นวายมากมาย
อืม
ที่ถ้ามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญปีสองห้าศูนย์เนี่ย
อืม
คิดว่ามีธงในการร่าง ไหมครับ
คืออาจจะมีการมุมมองว่านักการเมืองมี เราจะจำกัด
ครับ
ความเจริญเติบโตของของของนักการเมืองอาจจะมีธงตรงจุด
อืม
อืม
นั้น
อันนี้เขาพูดกันในในที่ประชุมโดยเปิดเผยหรือว่าคุณประศรีประเมิน
คือ คือดูแล้วเนี่ยนะฮะวันวันหนึ่งก็จะพูดถึงนักการเมืองบางท่านอยู่ในลักษณะนั้นว่าอันนี้เราปิดช่องโหว่ตรงนั้นปิดช่องโหว่ตรงนี้ในลักษณะนั้น
ครับ อ๋อพูดกันถึงขนาดนี้เลย
ค่ะเป็นเรื่องที่อาจจะมองดูว่า จุดประสงค์ของการร่างรัฐธรรมนูญเป็นไงมาตรานี้ออกมาใครเป็นคนเสนอ
ครับ
อืม
และจุดตรงไหน มันควรจะต้องปิดตรงนี้
อืม
และควรจะปิดช่องตรงนั้นและใน